สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้นะครับทางร้านนะครับมีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับใช้งานร่วมกับจอ Android ครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ อี สาม ก่อนนะครับ รูปทรงของ อี สาม นะครับจะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะครับ ส่วนเวลาติดนะครับจะแนบไปกับกระจกครับจะอยู่ในรูปทรงประมาณนี้นะครับ ครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่กล้อง อี ห้า นะครับ สเปคเป็นสเปคเดียวกันนะครับแตกต่างกันที่รูปแบบกล้องเฉยๆนะครับมาดูกันที่ อี ห้า นะครับอันนี้จะเป็นตัวกล้อง อี ห้า ครับ เวลาติดนะครับก็จะอยู่รูปทรงประมาณนี้เหมือนกันครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันที่อุปกรณ์ชิ้นอื่นๆครับ นี่นะครับจะมีเป็นชุดสายไฟนะครับเดินจากกล้องหน้าไปกล้องหลังนะครับนี่จะเป็นม้วนหนึ่งนะครับและนี้นะครับจะมีปลายสายนะครับเสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี ของเครื่องเล่น Android ได้เลยนะครับแล้วก็จะสามารถลงโปรแกรมได้เลยครับมีโปรแกรมในตัวนะครับไม่ต้องดาวน์โหลดให้ยุ่งยากครับครับผมเดี๋ยวเราจะไปทดสอบการใช้งานกันที่รถที่เราติดตั้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในรถที่ติดตั้งกล้อง อี ห้า ไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่กล้อง อี ห้า นะครับจะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับครับผมแล้วก็ถ้าเป็นกล้อง อี สาม นะครับการติดตั้งก็จะแนบไปกับกระจกเหมือนกันนะครับจะเป็นมุมมองแบบนี้นะครับ ครับผมส่วนกล้อง อี สาม สามารถปรับมุมมองขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกล้อง อี ห้า นะครับ จะปรับได้แบบว่าฟรีสไตล์นะครับนี่นะครับ หมุนได้รอบนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ด้านข้างนะครับจะมีช่องใส่เมมนะครับจะบันทึกข้อมูลไว้ในเมมนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าจอ Android ข้อมูลเยอะจะทำให้เครื่องช้าลงได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นกล้องรุ่นนี้นะครับจะไม่ทำให้การทำงานของจอ Android ช้าลงครับ ครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล้องมองหลังหรือกล้องถอยนะครับ ครับผมกล้องตัวนี้นะครับสามารถสั่งงานบันทึกได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นกล้องถอยก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการเป็นกล้องถอยนะครับเป็นกล้องมองหลังนะครับลูกค้าก็สามารถมายึดน็อตได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับสามารถปรับองศาได้นะครับ นี่นะครับขึ้นลงได้ครับ และถ้าสมมติว่าเราต้องการให้เป็นองศาไหนนะครับเราก็แค่ยึดน็อตด้านข้างนะครับไขให้แน่น แล้วก็ถ้าสมมติว่ารถลูกค้าไม่อยากเจาะนะครับก็สามารถแปะกาว สาม เอ็ม ได้เหมือนกันครับเรามีแถมไปให้ในชุดนะครับกล้องถอยนะครับสามารถใช้งานเป็นกล้องบันทึกวิดีโอได้นะครับแต่ว่าจะตัดการทำงานตอนที่เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับหรือเข้าเกียร์ อาร์ ครับวิดีโอจะหยุดการบันทึกและแสดงเป็นภาพจากกล้องถอยแทนครับ ครับผม การทำงานของกล้องหลังยังไม่หมดนะครับสามารถใช้เป็นกล้องบันทึกได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราติดไว้ที่รถของเราแล้วหนึ่งตัวนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกที่จะติดได้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการบันทึกคนในรถนะครับ ลูกค้าก็สามารถหันกล้องเข้าไปด้านในได้เลยครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากติดกับกระจกนะครับ ทางร้านก็จะมีกาว สาม เอ็ม แปะกระจกได้เลยเหมือนกันครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของการใช้งานกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเข้ามาที่ไฟล์เบราว์เซอร์ครับ ลูกค้าจะเห็นนะครับว่ามีช่อง ยู เอส บี เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมนะครับ นี่นะครับ จะเป็น dot application นะครับ เป็นตัวย่อ เอ พี เค นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ นี่นะครับ ระบบนะครับจะขึ้นมาให้เราติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ กดติดตั้งได้เลยครับ ติดตั้งง่ายนะครับ เพียงแค่รอโปรแกรมลงให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้แล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ครับผมเมื่อลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีแอปเด้งขึ้นมาให้นะครับ ลูกค้าทำการกดเข้าไปได้เลยครับ พอกดนะครับ นี่นะครับจะเป็นภาพการแสดงผลของกล้องหน้านะครับ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นดูกล้องหลังได้นะครับ นี่นะครับ กล้องหลังครับ ต่อมานะครับ สามารถ snapshot ได้นะครับ เป็น cap photo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ playback ครับ ครับผมเมื่อเราเข้ามาที่หน้า playback นะครับ จะมีเป็นส่วนของกล้องหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ ครับผมแล้วก็รูปภาพที่เรา snapshot ไว้ก็จะขึ้นอยู่ใน playback นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาลองย้อนดูไฟล์ใน playback นะครับ สามารถดูได้จากจอ Android ได้เลยนะครับ ไม่ต้องต่อกับโทรศัพท์ให้ยุ่งยากครับ ครับผมการทำงานของกล้องนะครับ จะอัดวนทับกับไฟล์เดิมนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากให้ไฟล์หายนะครับ ลูกค้าสามารถล็อกไฟล์ไว้ได้นะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไฟล์ที่ล็อกนะครับ นี่นะครับ ไฟล์ที่ล็อกก็จะขึ้นมาอยู่ที่หน้าของ Playback ตรงส่วนของการล็อกนะครับ ครับผมการใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจสินค้านะครับ สอบถามข้อมูลได้จากเซลล์ของบริษัท LIHYEH ครับ ขอบคุณครับ